คือการเมืองไทยช่วงนี้ใช้คำว่าหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วกันครับว่าตกลงอนาคตการเมืองไทยยุบสภาวันไหนกันแน่จากตอนแรกสุดนายกอนุทินก็มีการประกาศเอาไว้ตามที่ได้ทำ MOA กับทางพรรคประชาชนนั่นก็คือจะบริหารราชการแผ่นดินเพียง 4 เดือนหรือว่า 120 วันเท่านั้นแล้วการยุบสภาตามกำหนดเดิมเนี่ยจะไปเกิดขึ้นคือวันที่ 31 มกราคม 2569
แลคตาซอย สูตรไม่เติมน้ำตาลทราย 0%ประโยชน์เต็มๆ อร่อยเกินต้าน
แต่วันดีคืนดีนายกอนุทินก็บอกเลยครับคือตั้งใจจะยุบสภา 31 มกราคมแต่ว่าถ้าเกิดท่านในที่นี้ก็คือพรรคฝ่ายค้านนั่นแหละครับหากมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติขึ้นมาเนี่ยทางด้านของพรรคภูมิใจไทยก็พร้อมจะยุบสภาก่อนหน้านั้นโดยอาจจะเป็นการยุบสภาในวันเปิดประชุมสภาเลยครับคือวันที่ 12 ธันวาคม 68 นะครับแล้วนายกอนุทินก็ยอมรับคือรัฐบาลนายกอนุทินเนี่ยเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับแล้วเสียงข้างมากเนี่ยคือพรรคฝ่ายค้านครับเพราะฉะนั้นหากมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติตามมาตรา 151 ยังไงทางด้านของเสียงพรรคร่วมรัฐบาลมีไม่พอแน่นอนครับแล้วปัญหาคืออะไรคือณขณะนี้สิ่งที่ทางด้านของพรรคร่วมรัฐบาลกังวลก็คือหากมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจขึ้นมาแล้วไม่ชิงยุบสภาก่อนเนี่ยปัญหาคือตอนโหวตนี่แหละครับเกิดว่าบรรดาพรรคร่วมฝ่ายค้านเขาผนึกกำลังกันได้โดยเฉพาะ2พรรคสำคัญต้องผนึกกำลังกันเท่านั้นนั่นก็คือเพื่อไทยกับพรรคประชาชนหากมีการผนึกกำลังแล้วโหวตไม่ไว้วางใจนายกอนุทินขึ้นมาเนี่ยปัญหาก็คือต้องไปตีความอีกครับแล้วการเลือกตั้งต่อไปหรือแม้กระทั่งการโหวตเลือกนายกครั้งต่อไปมีโอกาสจะโหวตนายกอนุทินอีกรอบหนึ่งไหมซึ่งเดี๋ยวก็ต้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญอีกครับหรือสารพัดองค์กรอยู่ดีครับตรงส่วนนี้เองไม่อยากจะให้มีการเกิดการตีความใดๆขึ้นอีกเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้เลยครับอย่างที่นายกอนุทินบอกไว้ถ้ายื่นเมื่อไหร่ก็ยุบเมื่อนั้นนี่ก็คือที่มาที่ไปครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปดูอีกทีนะว่าณขณะนี้เองเนี่ยสมมุติว่าจะมีการยื่นอภิปรายจริงๆการยื่นอภิปรายเนี่ยสามารถทำได้ใน2มาตรานะครับคือแบบไม่ลงมติตามมาตรา 152 ก็ได้หรือจะเป็นแบบ 151 ที่เป็นการลงมติก็ได้แต่วันนี้ผมได้สัมภาษณ์พิเศษอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยมาครับซึ่งอาจารย์ยุทธพรคาดว่าหากฝ่ายค้านเขาจะยื่นอภิปรายจริงๆต้องยื่นแบบ 151 หรือว่ายื่นแบบมีการลงมติแน่นอนเลยครับและถ้าเกิดมีการลงมติจะเกิดการชิงไหวชิงพลิบขึ้นเพราะตอนแรกอาจจะมีการตีความนะครับตกลงถ้าเกิดว่าฝ่ายค้านเนี่ยยื่นให้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติขึ้นมาซึ่งตามตัวบทกฎหมายยื่นเมื่อไหร่ทางด้านของรัฐบาลโดยอำนาจนายกรัฐมนตรีจะไม่สามารถยุบสภาเพื่อ ที่จะเป็นการล็อกไม่ให้เกิดการหลีกหนีการตรวจสอบได้เนี่ยคือคำว่ายื่นในที่นี้เนี่ยตอนแรกก็มีหลายฝ่ายตีความแตกต่างกันไปในมุมมองของนักกฎหมายฝั่งรัฐบาลก็มองว่าคือแค่ยื่นเนี่ยยังยุบได้อยู่แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีกระบวนการอีกที่ทางประธานสภาต้องมีการไปตรวจสอบญัตติแล้วพอตรวจสอบญัตติเสร็จค่อยมีการบรรจุญัตติแล้วจากนั้นค่อยมีการกำหนดวาระอันนั้นแหละถึงจะยื่นถึงจะมีการยุบสภาไม่ได้ แต่ขณะเดียวกันทางด้านของฝ่ายค้านทางด้านของประธานสภาก็บอกว่าคือแค่ยื่นมาโดยฝ่ายค้านเนี่ยก็ถือได้ว่าทำให้ทางรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีจะไม่สามารถยุบสภาได้แล้วนะครับซึ่งวันนี้ในมุมอาจารย์ยุทธพรก็บอกว่าในมุมอาจารย์เนี่ยเชื่อว่าเพียงแค่ยื่นฮะ คือจากฝ่ายค้านนำเอกสารไปให้กับประธานสภารับถึงมือปุ๊บเนี่ย ทางด้านของนายกก็จะไม่มีอำนาจในการจะยุบสภาได้แล้วนะครับแต่ทีนี้ก็เชื่อได้ว่าตามปกติแล้วเนี่ยของธรรมชาติการเมืองไทยยังไงก็ต้องมีข่าวกระเซ็นกระสายเล็ดลอดมาแน่นอนครับว่าจากเอกสารของทางฝ่ายค้านก่อนจะเดินทางมาถึงมือของประธานสภาเนี่ยยังไงรัฐบาลก็ต้องทราบก่อนนายกก็ต้องทราบก่อนแล้วจากนั้นจะเกิดการชิงไหวชิงพริบอาจจะเป็นรายชั่วโมงดีไม่ดีอาจจะเป็นรายนาทีซะด้วยซ้ำที่ทางนายกอนุทินอาจจะมีการยื่นทูลเกล้าพระราชกฤษฎีกายุบสภาก่อนก็เป็นไปได้ครับแล้วก็สูงมากด้วยเพราะว่าตอนนี้เองถ้าไปเช็คความพร้อมของแต่ละพรรคก็ต้องยอมรับเลยว่าพรรคภูมิใจไทยมีความพร้อมแบบสุดๆแล้วแทบจะในทุกด้านเลยนะครับดังนั้นเองไม่ว่าจะเป็นการยุบสภา 12 ธันวาคม 68 หรือจะไปยุบสภา 31 มกราคม 69 พรรคภูมิใจไทยยังไงก็พร้อมอยู่ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าการยื่นอภิปรายเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ยากมากนักฮะเพราะว่าใช้เสียงเพียงแค่1 ใน 5 เท่านั้นแล้วณปัจจุบันนี้ก็มีสสอยู่ประมาณสัก490 กว่าคนเพราะฉะนั้น1 ใน 5 ก็ใช้เพียงแค่ไม่ถึง100คนซะด้วยซ้ำใช้90 กว่าคนดังนั้นถ้าเกิดว่าใช้เสียงเพียงแค่ของพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวเนี่ยก็สามารถยื่นอภิปรายได้แล้วแต่ทีนี้การจะลงมติว่าจะไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจเนี่ยเสียงมันต้องเกินกึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามแต่หากจะรวบรวมเสียงฝ่ายค้านและจะมีการโหวตมติไม่ไว้วางใจได้พรรคเพื่อไทยก็ต้องไปยกมือรวมกับทางด้านของพรรคประชาชนอยู่ดีก็อาจจะไปลุ้นอีกขยักแต่เชื่อได้ว่าทางรัฐบาลโดยพรรคภูมิใจไทยโดยท่านนายกเนี่ยอาจจะไม่ไปรอถึงช่วงเวลานั้นนะครับน่าจะมีการชิงยุบสภาก่อนหากฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติมาจริงๆฮะ